ขอเสียงดังๆหน่อยนะแพทนะ
จริงๆก็ มันก็จะหน่วงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะหน่วงๆหน่อยนึงแต่ว่าตอนนี้หน้าที่หลักๆก็คือเป็นแม่ที่ดีให้กับตัวเล็กแล้วก็ยังต้องทำหน้าที่ลูกเหมือนเดิม
อันนี้เริ่มแล้วเหรอ อืม
เราต้อง strong ขนาดไหนครับ
คือจริงๆอย่างที่แพทบอกอะค่ะว่า เมื่อมันถึงจุดที่เหลือทางเลือกทางเดียวก็คือความเข้มแข็งเราก็ต้องทำมันให้ดีที่สุดเราก็ต้อง แพทมองว่าคนอื่นเขาก็คงเจอปัญหาอะไรคล้ายๆกันเขายังผ่านกันไปได้เลยวันนี้เรามีกำลังใจที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีลูกที่น่ารักมันยิ่งเป็นกำลังใจที่ดีให้แพทแบบผ่านไปได้
อืม
มันมีเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจไหมคะต้องอยู่คนเดียวแบบนี้
เออ
มันก็อย่างที่บอกมันก็จะช่วงนี้มันก็จะหน่วงๆหน่อยนิดนึงแต่แพทมองว่าโอกาสแพทยังดีกว่าใครหลายๆคนที่เจอปัญหาแบบเดียวกัน
อืม อ่า จริงๆมีถึงขั้นแบบร้องไห้อะไรอย่างงี้ไหม
มันจะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้มันก็คงมีบ้างอะไรเงี้ยค่ะเวลาที่แบบ คือคนเคยอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคนเคยเลี้ยงช่วยกันเลี้ยงลูกมาด้วยกันเงี้ยบางเราตัวเล็กก็ด้านหน้าเหมือนป๊าป๊ามากๆอะไรเงี้ยบางทีเราดูแล้วเราก็แบบอดคิดถึงเขาไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า เรียกว่าคือทุกวันนี้บอมองหน้าลูกคือคิดถึงเขาเลย
ก็คิดถึงแหละแล้ว เหมือนแบบมันก็ยังเพิ่งแบบไม่ได้นานมากเนาะมันก็มีความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปเยี่ยมเขาแล้วเขาเป็นยังไงบ้างคะสภาพจิตใจ
เขาคิดถึงลูกมากอะค่ะ
เขา
เขาคิดถึงลูกมาก
เขาบอกไงบ้าง
คือที่เนี่ย ได้ไปเจอเขาแล้วที่
ๆใช่ค่ะได้ไปเยี่ยมก็เขาคิดถึงลูกเขาอยากอุ้มลูกเขาอยากเลี้ยงลูกเขาก็จะแบบ
ได้ไปเยี่ยม
จะถามเราว่าเราเลี้ยงลูกคนเดียวเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าเราไม่เหนื่อยเราโอเคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เขาก็อยากออกมาช่วยเราเลี้ยงแหละอะไรเงี้ยเราก็บอกไม่เป็นไรเราไหว
แล้วสุขภาพจิตล่ะครับพี่เบนซ์
ให้กำลังใจเขาไงบ้าง
พี่เบน
ดีไหมเอ่ย
แข็งแรงมากค่ะเขารู้ว่าถ้าวันหนึ่งที่เขาอยู่ข้างในแล้วเขาอ่อนแอมันก็จะทำให้เราอ่อนแอไปด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ ทุกครั้งที่ไปเขาจะแบบเขาจะยิ้มอ่ะแล้วเขาก็จะบอกว่า เขาจะถามถึงแต่แบบว่าเราโอเคไหมลูกลูกดื้อไหมลูกงอแงไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไม่มีท่าทีเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยเลย
ไม่ค่ะเขาโอเคนะ
แล้วเราสบายใจขึ้น
ใช่คือแพทมองว่าแพทก็อยากให้ลูกเนี่ยแหละเป็นกำลังใจให้เขาแบบมีแรงที่จะสู้ในทุกๆวัน
แล้วมีความรู้สึกอยากเจอลูกมั้างไหม
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้
ใจเขาอะเขาอยากเจอแต่ว่าเขาอะยังไม่กล้าเจอ
อืม
เหมือนว่าถ้าเขาเจอแล้วเขาไม่ได้อุ้มไม่ได้กอดเงี้ยเขาก็กลัวว่าแบบว่าเขาจะยิ่งแบบ คิดถึง
แต่ใจเราอยากพาลูกไปอย่างนี้ไหม
อยากค่ะอยากแต่เขายังไม่อยากเขายังไม่พร้อมที่จะเจอ
อาจจะพี่เบนห้ามไว้ว่าอย่าเพิ่งพาลูกมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแพทบอก
ใช่ค่ะคือใจแพทย์อยากพาไปตั้งแต่แรกๆแล้วแต่เขาบอกขออย่าพึ่งเลยรอให้เขาแบบ สมานแบบตัวเองให้ได้ก่อนอะไรเงี้ยเขากลัวว่าเจอแล้วมันห่างแล้วเขาไม่ได้กอดไม่ได้อุ้มแล้วเขากลัวว่าเขาจะทำใจไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
จริงๆเรามีบอกลูกไหมเพราะว่าด้วยความที่ลูกค่อนข้างติดพ่อก่อน
ทนายยัง
โอ้ยแพทจะพูดกับลูกทุกวันนะคะบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูกป๊าป๊าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพยายามแบบ
หน้านี้
ก็เหมือนว่าเรายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ไปเยี่ยมบ่อยขนาดไหน
คือไม่อยากให้เขาขาด
แพทถ้าว่างแพทก็ไปค่ะถ้าว่างก็พยายามไปให้บ่อยที่สุด แต่เผอิญว่าแพทไม่ได้มีพี่เลี้ยงบางทีก็ต้องสลับกับที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างส่วนน้องเองเวลาแบบพ่อเขาไม่อยู่อะค่ะ เขามีปฏิกิริยาอะไรบ้าง
แรกๆค่ะช่วงแรกๆ แต่ต้องบอกว่าน้องเด็กมากจริงน้องเพิ่งจะ4 เดือนเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่มีมันไม่รู้เรื่องอะไรแบบ
อืม ไม่รู้เรื่อง
เขาไม่รู้เรื่องที่แบบว่าจะต้องแบบว่าอุ๊ยป้าไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะมีแค่ช่วงแรกๆที่เห็นหน้าแบบผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมองนานหน่อยว่าแบบใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าแต่พอเริ่มคุยกันเขาก็จะรู้แล้วไม่ใช่เพราะเสียงป๊าป๊าเขาจะเป็นโทนแบบที่ไม่มีใครเลียนแบบได้อะ
อืม เออ อืมถามตัวเองแล้วว่าเราให้กำลังใจเบนซ์ยังไงบ้าง
แพทก็จะ คือกำลังใจตอนนี้มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับครอบครัวเรามากค่ะเราก็จะบอกเขาว่าให้เขาว่านึกถึงลูกนึกถึงอะไรให้เยอะๆอะไรเงี้ยแล้วสักวันถ้ามันเป็นวันของเราเงี้ยเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเองเดี๋ยวมันก็จะ ผ่านไปได้อะไรเงี้ยคนอื่นเขายังเจอหนักกว่าเราเขายังผ่านได้เลย
โอกาสที่คุยกับทนายมีโอกาสที่เขาจะได้รับการประกันตัวบ้างไหม
คือนะตรงเนี้ยแพทต้องบอกว่าคือแยกพอดีว่าเราแยกคุยกันตรงเนี้ยค่ะแพทก็ไม่ได้ ถามใช่ค่ะ
ไม่ตาม
แต่ก็พยายามที่จะแบบหาเงินมาประกันอยู่ตลอด
ตรงเนี้ยคือแพทต้องบอกว่าเป็นหน้าที่คือแพทยกให้เป็นหน้าที่ของทางครอบครัวพี่เบนซ์นะคะเป็นหลัก
เห็น คือเรียกว่า
ส่วนเรา คือที่บ้านเขาให้เราดูแลลูกอย่างเดียว
คือเรื่องคดีคือเราไม่ไปเข้าไปยุ่งตรงนี้
ไม่เลย
อย่างในส่วนของพี่แพทย์เองก็ไม่ต้องไปขึ้นศาลอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอาจจะต้องมีรายงานตัวค่ะก็คืออย่างที่รู้กันคือแพทเนี่ย โดนฟ้องใช่ไหมคะแล้วก็มีทั้งหมด4ฝาก4ฝากก็48วันเนาะพอครบ48วันแพทก็ไปอีกหนึ่งรอบใช่ค่ะ
ในส่วนของแพทยังมี
น่าจะ3กรกฎาคมเนาะ
แต่ในส่วนคดีของแพทนี่ยังมีคดีอะไรที่ค้างอยู่อีก
อืม
ณตอนนี้รออย่างเดียวค่ะว่า รอว่าวันที่ไปรายงานตัวเนี่ยจะมีอะไรคืบหน้าไหมก็คือรอไปฟังวันที่3
อืม แต่เรา
อย่างตอนนี้ในส่วนของอัยการ
ยังแอบ
ไม่มีค่ะ
มีกังวลไหมคะพี่แพท
เออกังวลหรือหวั่นอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
บริสุทธิ์
เราก็ทำตามหน้าที่ของเราแบบอยากได้อะไรเราก็หาให้หมายถึงว่าเอกสารหรือข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเราบริสุทธิ์ใจทุกอย่าง
แพททำเต็มที่อะค่ะเอาแบบเต็มที่เท่าที่แพทแบบจะหาได้จะทำได้อะ
อย่างก่อนหน้านี้เราค่อนข้างเป็นกังวลเรื่องแบบว่าจะโดนปลดต่างๆเออ
ใช่ คืออย่างแรกอ่ะมัน อย่างที่บอกคือว่าเราอยู่วงการนี้มานานใช่ไหมแล้ว
ที่ยินเรียบร้อย
เวลาที่โดนเวลาเขาตั้งข้อหาเราอ่ะเขาไม่ได้แบบว่าคดีฟอกเงินก่อนหน้านี้เนอะก่อนหน้านี้มันจะมีพ่วงแบบคดียาเสพติดนู่นนี่นั่นอ่ะมันก็เลยทำให้เรากังวลแต่พอมาตอนนี้มันไม่มีแล้ว ถึงความกังวลมันก็จะบางลง
ถามนิดนึงตอนนี้เลี้ยงลูกเองเป็นไงบ้างที่ต้องแบบดูแลหลายคนชมความน่ารัก
หลายคน
ก็ดีนะคะแพทย์โชคดีมากเพราะว่า
ชื่นชมว่า
เหมือนแพทไม่รู้เขารู้หรือไม่รู้อ่ะแต่เขาว่าทำให้เราไม่เหนื่อยเลยเขาไม่งอแงแล้วเขาก็เข้ากับคนได้คือบางทีเวลาแพทไปทำงานอ่ะแพทก็จะคิดถึงลูกเนาะห่วงลูกเราก็จะหอบเขาไปทำงานด้วยแล้วเวลาเราฝากคนอื่นอ่ะเขาไม่ทำให้เรากังวลเขาสามารถอยู่กับแบบทุกคนได้ทุกคนสามารถเล่นกับเขาแล้วก็อุ้มเขาได้มันเป็นอะไรที่เราแบบสบายใจ
คือเราก็ไม่ได้เหนื่อยมากถูกไหมล่ะ
ใช่ถ้าสมมติเขาติดเรามากๆหรือเขางอแงมากๆแพทเชื่อว่าหลายๆคนก็คงแบบ ไม่อยากเล่น
คือเหมือนเขาเข้าใจเรา
ใช่ไม่อยากเล่นกับลูกเราอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เขาเหมือนแบบเขาฉลาดนะคะใครเล่นกับเขาก็ได้แพทอย่างล่าสุดเมื่อวานแพทพาไปห้างไปเซ็นทรัลลาดพร้าว โอ้ยแบบ กินโอ้โหรับแขกสุด
เออ
แบบใครสอนน่ะแบบหนูเหมือนแม่หรือเปล่าลูกอะไรอย่างงี้
เรียกว่าเลี้ยงง่ายมาก
ใช่ค่ะคือใครถ่ายรูปก็ได้ไม่งอแงไม่เหยเกไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับแต่ณตอนนี้ก็คือไม่มีผลกระทบกับเรื่องงานแล้วใช่ไหม
มันมีผลไหม
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ย
คือถ้าถามแพทเนี่ยอาจจะเป็นความโชคดี หลายๆคนอะเข้าใจ แล้วมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น จากที่ตอนแรกแพทเป็นกังวลมากๆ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 ตอนนี้พอทุกอย่างมันคลี่คลาย ทุกคนเข้าใจทุกอย่างมันก็เลยเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรไม่มีผลต่ออะไร
ไม่มี
หลังจากนี้เราจะได้ออกอีเวนต์มากขึ้นป่ะครับ
ไม่รู้อ่ะแพทเฉยๆอ่ะคือ ถ้ามีก็ไปอะค่ะ แต่ถ้านานๆก็เป็นห่วงลูกอีก
แล้วถ้าติดต่อเราพร้อมกับลูกออกมา
ถ้า
จะ
ด้วยกัน
มีงาน
มีออกพร้อมลูกอะไรเงี้ยมีติดต่อไหม
มีงานติดต่อมาเยอะไหม
เพราะก่อนหน้านี้เราก็เป็นเจ้าแม่อีเวนต์
ณ ตอนนี้ใช่ไหมคะ แพทเป็นยังเป็นห่วงว่าถ้างานมันไม่ได้นานมากอะไรอย่างเงี้ยโอเค
แล้วลูกยังเล็กอยู่เนาะ
แต่แสดงว่ามีงานติดต่อมาเยอะพอสมควรนะครับ
ใช่ใช่ 4 เดือน ใช่ค่ะใช่แต่แพทก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะหนึ่งคือน้องยังเล็กอะไรอย่างเงี้ย
คำถามสุดท้ายสภาพจิตใจตอนนี้เราพร้อมรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกไหมหรือว่าที่ผ่านมามันก็
ไม่มีอะไรจะพร้อมไปกว่านี้แล้วอะไร แบบ ครบแล้วแหละเต็มเต็มมาเหอะ
เข้ามาเถอะ
หากว่าสุดท้ายแล้วผลตัดสินมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดไว้อะไรเงี้ยมีเตรียมใจหรือเผื่อใจรับไว้
ทุกอย่างค่ะแพท คือทุกอย่างแบบ50/50อะชีวิตตอนเนี้ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้คือถ้าใครดูตามดูชีวิตแพทก็น่าจะ ได้หมดอะค่ะ
เรียกว่าอะไรเกิดก็เกิด
ได้หมด ใช่
โอเคพี่แพทขอบคุณนะครับ เดี๋ยวนะ
ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ